สินเชื่อมาใหม่อีกแนว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางรอดกับสินเชื่อที่อนุมัติไว กู้ได้ทุกอาชีพด้วย เอาเป็นว่าเป็นสินเชื่อในรูปแบบของ Pico Finance ดีกว่า และคุณรู้หรือไม่เข้าใจกันหรือยังว่า Pico Finance นั้นมันเหมาะกับใคร และดีอย่างไร เราก็รู้คำตอบกันดีว่า มันเป็นสินเชื่อเงินกู้ที่ถูกกฎหมาย แล้วก็เป็นเงินกู้ที่ดอกเบี้ยต่ำ เข้าใจตรงกันแค่นี้ก็พอ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai Channel นะครับ ช่องทางในการสมัครขอสินเชื่อยังคงเป็นช่องทางที่ค่อนข้างเสี่ยง อย่างแอปพลิเคชัน ไลน์ ถึงจะดูเสี่ยงก็อยู่ที่คุณเลี่ยงให้เป็น และคุณเองก็ต้องมีสติพร้อมกับการตรวจสอบให้แน่ใจ ที่สำคัญ ตัวนี้ไม่มีการกู้ผ่านแอปอื่น ซึ่งเน้นเลยว่าตอนนี้จะต้องกู้ผ่าน ไลน์ซะก่อน คุณเคยได้ยินสินเชื่อจากที่นี่แล้วหรือยัง โชคชัย Leasing หากว่าคุณเคยได้ยินคำว่า Leasing คุณก็อย่าคิดเพียงว่าเขาจะจำนำทะเบียนรถเท่านั้น ถึงแม้ว่าสาขาที่นี่จะยังคงน้อยแล้วก็ขยายได้เพียงแปดสาขาแค่นั้น แต่ว่าวงเงินที่เขาให้ไม่น้อยเลยนะ โชคชัย Leasing เองเนี่ยเขาถือว่าเป็นเงินด่วนจริงๆขนาดแท้ และที่นี่ก็จะมีสินเชื่อให้คุณได้เลือกแบบตามใจถึงห้าตัวหลักๆด้วยกัน ก็อย่างเช่น สินเชื่อโฉนดที่ดิน สินเชื่อรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถบรรทุก แล้วก็รถไถก็มีด้วย สามารถจะติดต่อสอบถามกันได้ก่อน เข้าไปที่ Facebook Fanpage ก็ได้ ซึ่งแต่ละสาขาก็จะมีแฟนเพจให้คุณได้ติดต่อตามสะดวก เขาจะเป็นบริการที่แบบว่าตามสโลแกน สโลแกนก็อาจจะคุ้นนิดนึง ใครๆก็สามารถจะกู้ได้ อันนี้ก็คุ้นอยู่นะ ถ้าคุณไม่ชอบที่จะสมัครผ่าน ไลน์ หรือว่าสมัครผ่านเฟซ เพราะว่ากลัวจะเจอกับพี่มิจฉาชีพ คุณก็สามารถจะติดต่อที่สำนักงานของเขา สาขาของเขาที่อยู่ใกล้บ้านคุณ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่มีความปลอดภัยกว่าด้วย โชคชัย Leasing ไม่เกี่ยงอาชีพ ฉะนั้นสมัครได้ทุกอาชีพ โชคชัยไม่ดูรายได้ ฉะนั้นรายได้ก็ไม่เกี่ยว การกู้เงินกับโชคชัยนั้นคุณจะได้รับไปสามอย่างเต็มๆ คือจะได้เงินด่วนที่ทันใจ ได้รับดอกเบี้ยต่ำ และก็ได้บริการที่รวดเร็วนั่นเอง ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ